สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ตัวผมนะครับ ครูเอกนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของวิธีการนะครับในการเซฟนะครับรูปภาพหรือไฟล์ต่างๆนะครับ ออกมาจาก ลิงก์ที่เป็นลิงก์ของ Google Drive นะครับ โดยระบบปฏิบัติการที่ใช้ในการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ จะ ใช้ได้ทั้งนะครับ โทรศัพท์ iPhone นะครับ แล้วก็ iPad นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเจ้าตัว iPhone และ iPad เนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งบางทีเราส่งลิงก์ที่เป็น Google Drive มาแล้วเนี่ยเราอยากจะเซฟรูปภาพหรือเซฟไฟล์ต่างๆเข้าเอาไว้ในเครื่องนะครับ มันจะไม่สามารถเซฟเอาไว้ได้โดยตรงนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับว่าใช้วิธีการใดนะครับ และต้องมีแอปพลิเคชันช่วยนะครับ อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับสำหรับในคลิปนี้ นี่นะครับ เราจะไปทำการคัดลอกลิงก์นะครับ เอามาก่อนนะครับ คัดลอกลิงก์เอามาก่อนนะครับ และตัวแอปพลิเคชันที่จะต้องไปดาวน์โหลดนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ ชื่อว่า Document นะครับ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Document ดาวน์โหลดมาไว้ใน อุปกรณ์ของท่านได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad นะครับ ทีนี้ผมจะไปนำลิงก์นะครับที่ ต้องการคัดลอกนะครับ อันเนี้ยบางทีเราต้องการเซฟไฟล์ที่ไม่ใช่รูปภาพนะครับ มันจะไม่สามารถเซฟได้ บางทีเราอยากจะเซฟส่งวิดีโอนะครับ หรือเป็นไฟล์อื่นๆนะครับ บางทีอยากจะเซฟมาไว้ใช้งานในตัวแอปพลิเคชันที่ใช้ในการตัดต่อนะครับ อย่างเช่น อันนี้มีไฟล์ที่เป็น MP3 มาด้วย เราจะทำการเซฟยังไง ถ้าอย่างนี้เราจะฟังได้อย่างเดียว เนี่ย เวลาเรากดเจ้าตัวนี้ไปแล้ว มันก็จะยังไม่สามารถเซฟได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาดูวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ บันทึกได้ทีเดียว อันนี้เดี๋ยวเราคัดลอกก่อนนะครับ บันทึกทีเดียวทุกรูปนะครับที่ต้องการใช้งาน คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ไปเปิดเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Document นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วเราทำการ วางนะครับเจ้าตัว ลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่นะครับ <coughs> นี่นะครับ ให้เลือกไปที่ แท็บด้านล่างนะครับ นี่ครับแท็บเบราว์เซอร์นะครับ แท็บด้านล่างมันจะมี My File Recent แล้วก็ วี พี เอ็น นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Browser นะครับ แล้วเราทำการวาง นะครับ เดี๋ยวผม เอาลิงก์นี้ออกไปก่อน แล้วก็ จิ้มค้างไว้เพื่อทำการวางนะครับ Pass and go เลย อ่าเมื่อกี้นะครับนี่นะครับ รูปภาพเราไม่มีปัญหาเนาะในการเซฟนะครับ ทีเนี้ยไฟล์ที่เป็น MP3 เราจะทำการเซฟลงในมือถือเรายังไง หรือไฟล์ที่เป็นคลิปวิดีโอก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ให้เราเลือกนะครับไฟล์เสียงหรือไฟล์ที่เป็นเพลงหรือไฟล์ที่เป็นวิดีโอที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จิ้มตรงนี้นะครับเนี่ยครับรูปนี้ปึ๊บเนี่ยมันจะทำการดาวน์โหลดให้เรา เราก็กดไปที่ Done นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วทีเนี้ยไฟล์ตัวนี้มันจะเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอตรงนี้ให้มันเต็มหลอดนี้นะครับนี่นะครับ รอตรงนี้ให้เต็มนะครับ Sound Effect อะไรต่างๆที่เราไปหามาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ บางทีเราหาด้วยคอมพิวเตอร์เนาะแล้วเราอยากจะเซฟเข้ามาในมือถือของเรา เราจะทำยังไงนะครับ ก็ใช้วิธีการแอปใช้แอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับแอปพลิเคชัน Document แล้วเราก็ทำการแชร์นะครับเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการตัดต่อนะครับ ในตัวอย่างนี้จะขอยกตัวอย่างเป็นตัวแอปที่ชื่อว่า KineMaster แล้วก็แอปที่ชื่อว่า CapCut นะครับเราก็กลับไปที่ตรงนี้ครับ รูปโฟลเดอร์นี้จิ้มกลับไป นี่ครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลด ให้เราจิ้มตรง สาม จุดตรงนี้ครับ จิ้มเข้าไป จิ้มเลือก และทีนี้ให้เราทำการแชร์นะครับ เลือกที่แชร์นะครับ เลือกที่แชร์นะครับ เลือกที่แชร์ ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป แล้วทีนี้ให้เราเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนตรงนี้ อ่า นี่ อีกแอปหนึ่งที่แนะนำก็คือ วี เอ็น ก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่เจอเนาะ ไม่เจอตัว KineMaster นะครับ เราก็กดตรงเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มแอปเข้ามาได้นะครับ นี่ เห็นไหม อยู่ข้างล่างนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ นี่ เขาจะบอกว่า อ่าทำการบันทึกไปยังโฟลเดอร์ภายใน Audio แล้วนะครับ Browser กดเสร็จสิ้น อ่ะ อันนี้ก็แล้วกันเนี่ย สมมุติเรานี้ใช่ไหมครับ แล้วเราอยากจะเพิ่มเสียงเนาะ เราก็ใส่เสียงตรงนี้ แต่ทีเนี้ยมันจะมีให้เลือกตรงโฟลเดอร์ภายในเห็นไหมครับ ตรงนี้ เห็นไหม แล้วเราก็ไปดูชื่อ เพลงที่เรานำเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ มันก็จะมีเพลงที่ไม่ได้เป็นเพลงที่มันมีมาให้ในตัวแอปเนาะ นี่เมื่อกี้ Coffee Stain โอเค แล้วก็กดบวกนะครับ กดบวก
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ อืม
หนึ่งสองสาม
อืมครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นวิธีการนะครับที่เรานำมาใช้นะครับในการบันทึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนะครับวิดีโอนะครับ หรือบันทึกเพลงที่เป็น MP3 ที่เราไปหามาจากในอินเทอร์เน็ตแล้วนำเข้ามาใช้ในตัวแอปพลิเคชันตัดต่อต่างๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาแอป Document เหมือนเดิมนะครับ ตัว CapCut นะครับ เราต้องเปิดตัว ถ้าเป็น CapCut เราต้องเปิดตัวโปรเจกต์ขึ้นมาก่อน แล้วเราค่อยทำการแชร์นะครับ นะครับ จิ้มที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ไปที่แชร์ แล้วเลือกไปที่เพิ่มเติม หาแอปนี่ใช้ CapCut นะครับ นำเข้าสู่ CapCut นี่จะขึ้นเลย เดี๋ยวปิดปิดเสียงของอ่าตัวนี้ก่อน อืม ได้แหละ Coffee Stain มาแล้ว เห็นไหมครับ ได้แล้ว อ่า จะมีข้อจำกัดนิดนึง ถ้าเป็นเจ้าตัว CapCut ต้องเปิดตัวโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วมันจะดึงเข้ามาที่ อ่า ไทม์ไลน์ตรงนี้เลย เป็น layer ใหม่ขึ้นมานะครับ อ่า อันนี้สำหรับ CapCut เนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ Document เหมือนเดิม กด สาม จุดเหมือนเดิม แล้วเราไปที่แชร์นะครับ วี เอ็น นะครับ นี่ วี เอ็น ก็กดไปที่ วี เอ็น นำเข้ามาแล้วปึ๊ด import tip อ่า confirm content นี่ add to new album new album เมื่อกี้มาแล้ว new album นี่เห็นไหมครับ หรือเราจะตั้งชื่ออัลบั้มใหม่ก็ได้นะ เป็นอัลบั้มที่เรานำเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ นี่ได้แล้วนะครับ เพลงนี้ Coffee Stain นะครับ อันนี้ ไปหามาจาก YouTube Library นะครับ ตรงนี้ก็สามารถนำคลิปที่เราตัดต่อแล้วเราเราสามารถนำไปใช้ใน YouTube ได้โดยไม่มีลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ นี่นะครับสำหรับเจ้าตัว วี เอ็น ก็จะอยู่ใน My Music แล้วก็อยู่ในอัลบั้มที่เราเลือกนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ผมตั้งชื่อเป็น New Album นะครับ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการนำเข้าเพลง MP3 เพื่อนำไปใช้นะครับในตัวแอปพลิเคชันทั้ง สาม ตัวที่ผมแนะนำไป ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว KineMaster นะครับ แล้วก็ CapCut นะครับ อันสุดท้ายก็คือ วี เอ็น นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ สวัสดีครับ